สวัสดีครับ เจอกับพงษ์อีกครั้งนะครับผม คลิปนี้พงษ์จะพาไป ทดลองนั่งเรือนะครับผมที่ ชุมชนหลอแหลใหญ่นะครับท่าเรือชุมชนหลอแหลใหญ่นะครับ แล้วก็จะไปลงท่าเรือสุเหร่าแดงนะครับผมก็ต่อเนื่องจากเมื่อวานที่พงษ์แนะนำ ท่าเรือหลอแหลใหญ่แล้วนะครับ วันนี้พงษ์ก็จะมาทดลอง นั่งเรือดูนะครับ เป็นเรือไฟฟ้านะครับผมตามพงษ์ไปดูกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็ สิบโมงสามสิบนะครับ เรือก็น่าจะมาประมาณ สิบโมงไม่เกิน สิบโมงห้าสิบนะครับผม เดี๋ยวนั่งรอสักพักนะครับ รอเรือบนท่าเรือนะครับ ห้ามรอบนโป๊ะเรือนะครับ มีคำเตือนครับ เรือกำลังเข้าท่านะครับ
ก็พานั่งชมวิวไปสักพักนะครับ ไม่ถึงห้านาทีนะครับ เรือก็ถึงสุเหร่าแดงแล้วนะครับผม
ท่าเรือสุเหร่าแดงนี้จะมีอะไรให้ เพื่อนๆได้ชมนะครับ เดี๋ยวพงจะพาไปนะครับผมตามผมไปดูเลยกันครับว่ามีอะไรให้ ชมบ้างนะครับ นี่มีเจ้าเหมียวมาต้อนรับด้วยนะครับผม นี่ น่ารักไม่ต่างกับท่าเรือชุมชนหลอแหลใหญ่เลยนะครับ ชื่ออะไรครับผมเนี่ย เหมียวเหมียวเหมียว สวัสดีครับแล้วครับต่อไปเลยนะครับผมก็จะพาไปร้านกาแฟแลคลองนะครับผม ซึ่ง ท่าเรือสุเหร่าแดงนะครับ ก็จะมีร้านกาแฟ ข้างๆนะครับ เป็นร้านกาแฟแลคลองนะครับผม ถึงแล้วครับ กาแฟแชร์ฮักนะครับ เนี่ย มาแล้วกาแฟนะครับผมมีกาแฟอะไรบ้างครับพี่
เป็นกาแฟสดแล้วก็เนสกาแฟแล้วก็
อ๋อมีกาแฟสดใช่ไหมฮะ
ใช่ครับแล้วก็พวกชาไทยชาเขียวอะไรพวกนี้
อ๋ออย่างนั้นผมขอ ขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยนะครับ
ได้ไม่เป็นไร
ครับผมอย่างนั้นเดี๋ยวผมขอสั่งกาแฟสดนะกาแฟสดกาแฟเย็นแก้วแก้วหนึ่งแล้วกันครับ
เอาเอ่อ เอสเปรสโซ่ครับเร็วครับ
เอสเปรสโซ่ครับ นี่เปิดมานานหรือยังครับพี่
จริงๆแล้วผมเปิดอยู่ตรงตรงกลางซอยเนี่ยฮะแล้วพอที่ช่วงโควิดผมก็เลยเข้าบ้านแล้วก็
อ๋อ อ๋อ
มาขายที่บ้านเลย
อ๋อมาขายที่บ้านแล้วก็ติดท่าเรือด้วย
เปิดตรงนี้ ใช่
ดีเลยครับ
ตรงนี้ประมาณสักสามเดือนแล้ว
อ๋อสามเดือนแล้ว
<laughs> ใช่
ครับผมครับ
ลูกค้าก็มีลูกค้าเก่าๆอ่ะพี่
ที่ตามมาใช่ไหมครับพี่
ใช่
อืม
มันมันไม่ มันไม่ใช่ทางคนเดินอ่ะ แต่เย็นๆจะมีพวกเขามาออกกำลังกายมาปั่นจักรยาน
อืม อ๋อคือวิ่งใช่ไหมฮะ
สำหรับร้านกาแฟแลคลองนะครับ ตั้งอยู่ตรงท่าเรือสุเหราแดงนะครับ ติดกับสุเหราแดงเลยนะครับ หาไม่ยากครับผม บรรยากาศก็อบอุ่นเหมือนอยู่บ้านนะครับ ที่เจ้าของร้านก็ต้อนรับแขกผู้มาเยือนเหมือนเพื่อนมาเที่ยวบ้านเลยครับ นั่งคุยกันให้ข้อมูลแบบอบอุ่นนะครับ สำหรับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ แวะไปทานกาแฟแลคลองก็แวะไปได้ นะครับผมเปิดทุกวันนะครับ เมนูกาแฟสดราคาเริ่มต้นที่ ยี่สิบห้า บาทเองนะครับผม สำหรับที่นี่ก็ยังมีน้องแมวอยู่สองตัวนะครับ ที่เจ้าของร้านบอกว่ายังไม่มีชื่อนะครับ หากพี่ๆเพื่อนๆแวะไปทานกาแฟก็อย่าลืมตั้งชื่อให้น้องแมวสองตัว นี้ด้วยนะครับ
ตัวนั้นชื่ออะไรครับพี่
ไม่ได้ตั้งชื่อ
ไม่ตั้งชื่อ
ไม่ได้ตั้งชื่อ
<laughs> ลูกถ้าลูกค้ามาตั้งชื่อเลยใช่ไหมฮะ
เออผมบอกใครมาใครจะตั้งชื่ออ่าเรียกเรียกตามตามตามที่ลูกค้านั่นเลย
<laughs> ตั้งชื่อเอง น้องแลคองเงี้ย <laughs> เอ่อแล้วตัวข้างหลังแล้วพี่
เหมือนกัน <laughs> ตัวนี้พี่มันนะ
อ๋อ
ตัวนี้พี่มัน
อันนี้อันนี้อะไรดีอะพี่อันนี้อะไรดี เอ่ออะไรนะ
ไอ้คนนู้นเรียกคนนี้
กาแฟ อะไรนะ ชื่อร้านพี่อะครับพี่
กาแฟแจกให้
อ่าใช่อันนี้แชร์ฮักแล้วกันนะพี่ <laughs> อันนั้นแลคอง
เออ
สำหรับคลิปนี้นะครับผมพี่ๆเพื่อนๆคิดว่าอย่างไรนะครับ หรือว่ามีประสบการณ์การเดินเรือส่วนต่อขยายจากวัดศรีบุญเรืองไปมินบุรีนะครับ ก็สามารถมาแชร์ประสบการณ์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับผมวันนี้ก็ขอขอบคุณการเดินเรือของกรุงเทพมหานครนะครับ ส่วนต่อขยายวัดศรีบุญเรืองไปมินบุรีนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณร้าน กาแฟแลคลองนะครับผมที่ให้ผมเข้าไปพูดคุยแล้วก็ได้ชิมกาแฟอร่อยๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ